คนสวัสดีหนึ่งพันท่านนะครับ ทำงานอยู่แน่นอนเลย ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้นะฮะ ยังบวมอยู่เลยครับ รู้สึกได้ยังบวมอยู่เลยตรงนี้ ยังเป็นก้อนๆอยู่เลย สวัสดีนะครับสวัสดีนอนเว้นมาจ้ะ เขากำลังอาบน้ำกันอยู่มาเด้อกินข้าวเด้อ ยังไม่กินข้าวเลย ลืมใส่นาฬิกาตลอดผมเป็นคนชอบดูเวลามากเลยนะครับ พรุ่งนี้ถ่ายปราณีนะครับถ่ายปราณีสามวันติดเลยวันที่หนึ่งสองสามนะครับหน้าผมก็ได้ไม่ได้เปลี่ยนเยอะหรอกผมไม่ได้ทำให้มันโด่งมาก ที่ขอนแก่นนี่เลยครับทำจมูก อ่าวันที่ทำก็หมอก็ประเมินว่า ผมมีจมูกอยู่แล้ว ก็เอา ไม่โด่งมากให้มันธรรมชาติแล้วก็ มันจะพุ่งมากไม่ได้เนื้อมันน้อยหมอว่ามันจะอันตรายก็เลยเอาพุ่ง ได้เท่าที่ได้นะฮะก็ประมาณนี้ ครับ แล้วก็ผู้กำกับปานีก็มาประเมินใบหน้าผมแล้วว่าไม่ได้ถ่ายใหม่นะครับคือหน้าผมไม่ได้มันไม่ได้เปลี่ยนมาก ก็เหมือนเดิมนะ แค่มัน นิดหน่อยเฉยๆ
กินหยังวะ
หลายอย่างเนี่ยนี่จากพี่ปุ๊กให้น้องโจเนี่ย
โอ้
จะให้มันเป็นหยดน้ำเลยแบบแหลมแหลมโหอันตราย หมอบอกว่า ผมก็ต้องดู สภาพจมูกเดิมด้วย
โอ้ตำบักหุ่งกินบ่ โอ้กินบ่ได้นี่
กินอะไรเจ้าแกะเลยเดี๋ยวเอาจาน แกะกิน
ยังไงคือหลาย
หลายอย่างเลย กินข้าวกันครับทุกคน เรามีจานพลาสติกด้วย ต่อแล้วครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับเมื่อกี้เห็นพี่เขาส่งของมาให้ด้วยขอบคุณครับขอบคุณของนะฮะ กินข้าวก็มี ตันดัง
โอ้มันสิ
โอมอาบน้ำวะ น้องโอมไปทหารวันไหนได้ขึ้นมาใส่จานใหญ่เลย ได้ข่าวว่าไปวันที่หนึ่งกรกฎาคมถ้าไม่ไม่เลื่อนนะเดี๋ยวมันบอกว่า จานกระดาษ กินแล้วถิ่มเลย <laughs> ร้อนครับร้อนมากเลย ไม่มีฝนสักเม็ด หน้าฝนแล้วนะเนี่ยจะมิถุนาแล้ว แม่ผมได้หว่านข้าวอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะหว่านไปรอบแรกไม่เกิดครับไม่มีฝน แม่ผมหว่านข้าวใหม่อีกรอบสองแล้ว
หลับเหนื่อย
โอ้สุดยอด สวัสดีพี่โจวัชชัย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม
ครับ
มากินข้าวน้ำกันครับผม
เขาครับมีข้าวเนี่ยขอบคุณนะครับ อาหารหลายอย่างเลย
ขอบคุณอาหารจากพี่พี่ฟุกไม่รู้ว่าพี่ฟุกดูอยู่หรือเปล่านะครับ
ครับพี่กุ๊กกิ๊กด้วย
อ่า
นี่ของผมพี่กุ๊กกิ๊ก
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ส่งของมาให้นะครับผม
ครับแล้วก็ของแม่เจี๊ยบ แม่อ้อ แม่อังด้วย โอ้โหมันอย่างเกี่ยวบ่
ไข่ต้น
บอสนี่ไหม
โอ้ติเกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยวกับต้มยำเกี๊ยวเกี๊ยวโอเค ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ ต่อไปนี้
เอาใส่สองชุดตัวนะ
สองชุดสองชุด
คือกัน
อ๋อได้มาสองชุดขอบคุณพี่กุ๊กกิ๊กด้วยนะฮะโอ้มากินข้าวไหมโอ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 มดีอยู่ใส่บู
ไปกินข้าวเจอ
อยากดูคนทานข้าวมีลาบด้วยลาบสุกเนี่ยกินได้ มีทั้งสุกทั้งดิบครับ โอ้โห สุดยอดเลยไอ้โจ้เรากินดิบอยู่
เอาไปไปไปกูเอา